นี่วันนี้เราเอาแต่ตัวท็อปท็อปมานะสุดในรุ่นทุกคันนะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล โลโก้แดงกระจังหน้า อาร์ เอส หกเก้าเก้า นะครับคันนี้ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่น นะครับคันสีดำปี สิบเก้า หนึ่งจุดห้า เอส ราคา สี่สี่เก้า นะครับคันสุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับราคา สี่ห้าเก้า อ้าวทำไมงงราคาไม่เท่ากันนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปชมเลยว่ามันเป็นเพราะเหตุใดนะครับรถสวยๆถึงมาอยู่ที่นี่เยอะนะครับรถทุกคันทั้งรถบ้านทั้งรถหน่วยงานผมบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอน สวัสดีครับสวัสดีที่ทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับ นะวันนี้เลยนะดูนะโอ้โห Honda เราเยอะมากนะครับอันนี้ยังไม่หมดนะจริงๆสำหรับใครที่เป็นสาวก Honda VTEC นะครับยังมี Civic เอฟ บี อีกสองคัน นะครับในวันนี้นะครับผมเอา Honda นะครับทั้ง Honda City นะครับ Honda Civic เอฟ ซี นะครับหรือจะเป็น Honda Accord นะครับผมบอกเลยว่าที่ทอโต้มีหมดนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับเป็นรถสวยๆเนาะรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับ นะทุกคันเลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดๆนะครับรถนี่ปีไม่ต่ำเลยนะปีโอ้โหสิบเก้าหมดเลยนะเนี่ย นะรถสวยจัดๆเลย นะ คือทั้งห้าคันนี้นะเป็นรถปีสองพันสิบเก้าหมดเลย นะครับก็ใครที่กำลังมองหานะครับสำหรับตัว Honda นะครับไม่ว่าจะเป็น City Civic Accord นะครับติดต่อผมเนทอโต้ได้เลย นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับว่าคันไหนจะราคาเท่าไหร่คันไหนเลขไมล์เท่าไหร่และถูกใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับ นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มที่คันแรกนะคันซ้ายสุดนะครับคันนี้นะครับเป็น Honda City นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับมีเกียร์ Paddle Shift นะครับตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับคันนี้ก็เป็นป้ายแดงมือเดียวนะครับรถสวยๆนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้นะเรามีตัวประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี นะครับคันนี้คือ Honda City นะครับเป็นตัว เอส วี นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับเป็น เอส วี Plus เป็นรุ่นท็อปนะ เอส วี นี่ก็ต้องบอกว่าสุดๆเหมือนกันนะครับไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะครับมีไฟ daytime ให้นะครับตัดหมอกมีให้ครบนะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวอย่างเดียวที่เป็นหลอดไส้ นะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับคันนี้ราคาเสนอขาย นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะสี่ห้าเก้านะครับจำราคาดีๆนะสี่ห้าเก้า นะครับเป็นตัวท็อปนะครับแม็กตัวท็อปนะครับดิสสี่ล้อนะครับยางดันลอปนะครับบอกเลยว่าป้ายแดงมือเดียวสวยๆครบๆจบๆกุญแจ smart keyless มีให้ครบนะคันนี้นะเป็นรุ่น เอส วี นะครับเป็น keyless นะครับกระจกแท้ Honda นะครับ เป็นตัว เอส วี เนี่ยสิ่งที่ได้ไปนะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction นะครับแล้วมีระบบเกียร์ Paddle Shift นะมีระบบเกียร์ Paddle Shift ให้นะครับมี cruise control นะครับอันนี้จะมาในรุ่น เอส วี นะครับคันนี้ราคา สี่ห้าเก้า นะฟังดีๆนะครับ สี่ห้าเก้า นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ auto นะครับมีกล้องมองหลังนะครับแอร์ auto มีกล้องมองหลังนะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับระบบ ซี วี ที นะครับตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังตะเข็บแดง นะครับตัวรถสีเดิมทั้งคันนะครับการันตีเลยนะคันนี้ซื้อมาเองกับมือนะครับรถสวยๆนะครับป้ายแดงมือเดียวนะครับสำหรับคันนี้คือ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับจำราคาดีๆนะจำราคากับเลขทะเบียนดีๆนะเดี๋ยวสับสนนะครับเพราะว่ามันมีอีกคันหนึ่ง นะครับสีเดียวกัน นะครับ นะคันแรกนะครับคันแรกคันนี้นะราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับสี่ห้าเก้านะคันนี้สี่ห้าเก้านะครับปีสองพันสิบเก้าเหมือนกันนะครับคันสีดำนะครับเป็นตัวเริ่มต้น นะครับเป็นตัวเริ่มต้นคันนี้ นะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะสี่สี่เก้านะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่น นะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับสำหรับ Honda City นะครับคันนี้ไฟหน้าเป็นหลอดไฮโดรเจนนะเป็นหลอดไฮโดรเจนแต่ว่ามี daytime ให้นะมี daytime มาให้ นะครับถ้าเป็นตัว เอส วี เมื่อกี้ไฟมันเป็น แอล อี ดี เห็นไหมครับอันนี้เป็นหลอดไฮโดรเจนหลอดไส้ แต่จะได้ตัวรถสีดำนะครับเป็น หนึ่งจุดห้า ตัว S เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว S จะได้เป็นเบาะผ้านะไฟตัดหมอกมีให้เหมือนกันชุดด้านหน้าเหมือนกันนะครับกันชงกันชนเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้ เอส วี นะครับคันนี้ เอส วี นะครับคันนี้ตัว S นะครับ ตัว S นะเป็นตัว standard เริ่มต้นนะล้อแม็กก็จะเป็นห้าก้านนะครับเดิมๆนะครับเป็นห้าก้านเดิมๆนะครับรัดด้วยยางอีโคเปียนะครับป้ายแดงมือเดียวเหมือนกันนะป้ายแดงมือเดียวเหมือนกันแต่กระจกนะปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับมือนะครับปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับมือกุญแจไม่ใช่ keyless กุญแจเป็นแบบนี้ นะครับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะพวงมาลัยจะไม่เป็น multifunction นะจะเป็นหนังสามก้านแอร์แบ็คคู่ นะครับหน้าจอวิทยุก็จะเป็นตัวใส่ อ่า ที่ใส่ ซี ดี ยู เอส บี ปกตินะจะไม่ใช่ touch screen นะครับและแอร์ก็เป็นระบบ manual นะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับ นะราคา สี่สี่เก้า นะครับสำหรับคันสีดำคันนี้ นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น นะครับคันนี้ไมล์อยู่ เก้าหมื่น นะครับสำหรับ Honda City สีดำคันนี้ นะครับไมล์ เก้าหมื่น ป้ายแดงมือเดียวเหมือนกันนะครับราคา สี่สี่เก้า นะครับได้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับนี่ทะเบียนเจ็ดสองสี่หกคันนี้นะสีดำนะครับสวยๆมีทรงนะด้านหลังด้านหลังเหมือนกันหมดเลยนะเหมือนกันกับคันแรก นะเหมือนกับตัว เอส วี นะครับเหมือนกันนะเพียงแต่ว่าไม่มีจอไม่มีกล้องไม่มี keyless นะครับแล้วก็ไม่ได้พับไฟฟ้า นะครับพวงมาลัยไม่ multifunction แค่นั้นเองนะแต่จะได้เลขไมล์น้อย นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโล นะครับคันสีดำไมล์เก้าหมื่นนะครับไมล์เก้าหมื่นราคาสี่สี่เก้านะครับคันสีเทาดำคันแรกนะครับราคาสี่ห้าเก้านะครับไมล์แสนแปด นะครับรถปีสิบเก้าเหมือนกัน นะครับคันถัดมานะครับคันนี้เป็นรถลูกค้าเก่าผมเองนะครับเป็นรถลูกค้าผมนะครับเอามา turn นะนำรถคันนี้มา turn นะครับคันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันนะครับปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกนะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี มาพร้อม Daytime นะครับคันนี้นะมีจุดเด่นๆหลักๆนะครับ ก็คือเจ้าของเดิมนะครับไปต่อ warranty ศูนย์ไว้นะครับห้าปีนะจากปกติมันสามปีแสนโลใช่ไหมครับอันนี้เจ้าของเดิมไปซื้อต่อเขาเรียกว่าประกัน Ultimate Care นะครับประกัน Ultimate Care นะครับก็คือประกันเคลมเข้าศูนย์ป้ายแดงนั่นเองนะครับก็ยังเหลืออีกเกือบสองปีนะใครได้คันนี้ไปก็คุ้มนะครับคันนี้เลขไมล์หกหมื่นสี่พันกิโล นะครับคันสีเทาดำคันนี้ไมล์หกหมื่นสี่พันกิโลนะครับรถป้ายแดงมือเดียวกุญแจ keyless ครบสองดอกนะครับไม่ชนไม่บุบไม่เบียดนะครับ ไมล์หกหมื่นสี่นะมี warranty ศูนย์นะครับ ไปซื้อต่อมาไว้นะ warranty ศูนย์นะครับสวยๆนะดูทรงดูสีนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับกระจก Honda แท้ทุกบานนะครับ keyless นะเป็น keyless กระจก Honda นะครับตัวนี้ภายในก็จะเป็นสีดำนะภายในเป็นโทนสีดำ นะครับ รถสวยเดิมนะภายในเป็นโทนสีดำนะคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับสองคันแรกเป็นรถประมูลเข้ามานะซื้อเงินสดมีแวตแต่ว่าคันนี้ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี cruise control นะครับ นะแล้วก็มีระบบเกียร์ paddle shift เหมือนกันเพราะว่าเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับมีระบบเกียร์ paddle shift เหมือนกันนะครับคันนี้เลขไมล์หกหมื่นสี่พันกิโลนะครับไมล์หกหมื่นสี่พันนะครับหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้ นะครับแอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับคันนี้คือรุ่น หนึ่งจุดห้า เอส วี นะครับป้ายแดงมือเดียวเบาะตะเข็บแดงเหมือนกัน นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า นะครับ นี่คันนี้สวยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะตัว Honda City นะครับเป็นรถประหยัดน้ำมันดีๆนี่เองนะประหยัดน้ำมันสุดๆดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับไม่เคยทำสีแน่นอนนะรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะ นะครับใครที่กำลังมองหานะซื้อรถให้ลูกให้หลานนะติดต่อผมเนสทอโต้ได้เลย นะครับคันนี้ว่าเด็ดแล้วนะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะปี สิบเก้า ไมล์หกหมื่นสี่พัน นะครับมีประกัน Ultimate Care นะครับคันนี้มีปลายท่อไดไปให้นะครับท่อเดิมมีนะเจ้าของเดิมเขา <coughs> ตอนเอามา turn เขาเอาท่อเดิมมาคืนด้วยนะครับอันนี้มีแต่ปลายอย่างเดียวนะครับระบบไอเสียด้านหน้าด้านตรงตรงกลางก็เหมือนเดิมนะครับคือจริงๆ คันนี้นะผมบอกเลยว่าก็น่าจะเป็นคันที่ คุ้มเกือบที่สุดแล้ว นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา สี่แปดเก้า นะครับนะทั้งสามคันราคาไม่เท่ากันนะ ฟังดีๆนะครับ คันนี้ สี่สี่เก้า นะครับ คันนี้ สี่ห้าเก้า นะครับ คันนี้ สี่แปดเก้า นะครับ เพราะว่าด้วยเรื่องเลขไมล์แล้วก็มีตัว warranty ศูนย์อยู่นะครับ ต้องขอขายในราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีประกันศูนย์อยู่อีกเกือบ สอง ปีนะครับ แล้วก็ยังมีถ้าซื้อเงินสดก็จะไม่มี แวต แล้วก็จะมีตัว ประกันรถยนต์ติดไปด้วยนะครับ ถึงปีหน้าเลยนะเขาเพิ่งต่อมาไม่หกหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับ Honda City คันนี้นะครับรถทุกคันการันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ แล้วก็มาถึงพี่รอง พี่รองที่ซื้อเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับคันนี้เป็นพี่รองที่ซื้อเข้ามาใหม่ล่าสุดคือ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล รองท็อปปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน กิโลนะตัวรถได้เป็นสีเทาดำนะครับได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับหน้าข้างหลังนะครับแล้วก็กระจังหน้าเบิกศูนย์มานะครับกระจังหน้าเป็น อาร์ เอส แท้นะครับเป็น อาร์ เอส แท้เบิกศูนย์มานะลูกค้าซื้อมาจากป้ายแดง นะครับก็เลยขอเป็นของแถมป้ายแดงมาเลยพร้อมโลโก้ H แดง นะครับกระจังหน้า อาร์ เอส แท้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับชุดสเกิร์ตรอบคันพร้อมไฟตัดหมอกนะครับแม็กสีเทาดำตัวนี้ก็คือเป็นสีเดียวกับตัวรถมันมาติดรุ่นของตัว อี แอล นั่นเองนะครับคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับเบาะไฟฟ้าคนขับเลขไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับดิสเบรกสี่ล้อยางดันลอปปีสองนะครับรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะคันนี้ก็ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับคันนี้ซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับสำหรับ Civic เอฟ ซี นะไม่มีแวตแต่ว่าจะต่อเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ราคาถูกมากๆนะครับ ให้ทายนะผมว่าหลายท่านทายไปนู่นนะ เจ็ดแสน เจ็ดแสนกว่านะผมบอกเลยคันนี้ขาย โคตรถูกนะราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ไม่ต้องไปหารถให้เหนื่อยนะครับติดต่อผมเข้ามาได้เลย ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับคันนี้คือ Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล เบาะไฟฟ้าคู่ชุดแต่งรอบคันกระจังหน้า อาร์ เอส แท้นะครับโลโก้ H แดงนะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลัง นะมีสปอยเลอร์ด้านหลังกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีกันสาดให้เรียบร้อยมี lane watch ให้ด้วย นะครับคันนี้คุ้มๆเลยนะมี lane watch ให้ด้วยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดกุญแจ smart keyless สองดอกนะแล้วภายในนะ มีจุดนี่เจ้าของเดิมแบบรักมากนะคันนี้นะครับด้านหลังนะดูกันชน นะสกงสเกิร์ตปลายท่อหลอกมีให้ครบนะครับโลโก้ด้านท้ายก็เป็น H แดงนะเป็น H แดง นะครับใครที่เป็นสาวกฮอนด้าจะทราบดีเนาะแล้วก็มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกนะครับ นี่สวยๆครบๆเลยแบบนี้นะสปอยเลอร์สวยมากนะรถดูสปอร์ตสุดๆเลยนะคันนี้นะครับ นะสวยเนียนตาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมพาชมด้านในเพราะว่า ข้างในสวยข้างในสวยเพราะว่าเจ้าของเดิมอ่ะตอนที่เขามาขายนะ กว่าเขาจะล่ำลารถคันนี้ได้นะนานมาก นะ นานมากนี่ พอกดรีโมทปุ๊บกระจกกลางออกเลยนะกดรีโมทปุ๊บกระจกกลางออกเลยนะครับซีวิกรุ่นนี้เป็นเขาเรียกว่า รีโมทสตาร์ทได้นะ สามารถสตาร์ทรถเปิดแอร์ไว้ได้ก่อนนะ ในเวลาเราจอดรถตากแดดไว้นะครับนี่ พวงมาลัย full multifunction นะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ มีระบบเกียร์ อ่าเป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้นะครับ แล้วให้ดูจุด detail เล็กๆของคันนี้นะ นะครับ พวกมือปงมือเปิดอะไรต่างๆนะ เขาจะใส่กันรอยไว้คำว่า Civic นะครับ ทุกจุดเลยนะ ทุกจุดตรงที่วางแก้วน้ำเขาก็ใส่ นะครับ แล้วรถบ้านรถเดิมอ่ะ มี lane watch ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ปุ่ม push start นะครับ และเกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ หน้าจอ touch screen นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ แนะนำเลยเพราะว่ารถสวยมากนะ เดี๋ยวผมลองอ่าลองสตาร์ทให้ดู นี่ หน้าปัดเรือนไมล์ดูเข็มปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะครับ นะเลขไมล์แปดหมื่นเก้าพันเนี่ยแปดหมื่นเก้าพัน นะครับพวงมาลัยนะ multifunction นะครับ มี cruise control มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ หน้าจอก็เป็น จอ touch screen นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะ ตามโลโก้พวกนี้เลยนะครับ แอร์ก็เป็นออโต้นะครับ ไล่ฟงไล่ฝ้าเนี่ย อุปกรณ์ที่ผมบอกเนี่ย ตรงเนี้ยเขาก็ใส่มาหมดเลย กันลงกันรอยนะและเกียร์ก็เป็นเกียร์ ซี วี ที แบบใหม่ นะครับ มีโหมดการขับขี่ Eco Mode นะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ จริงๆ ติดเป็นแบบเนี้ยคาร์บอนเนี่ยดี เพราะว่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นคอนโซลสีดำแล้วมันกันรอย นะ มันกันรอย แล้วก็ที่เท้าแขนดูที่เท้าแขนเขาก็ใส่มาหมด C วง Civic นะครับเนียนๆเนี่ยสวยๆเบาะไฟฟ้าคนขับ นะครับ คู่มือครบ warranty ครบ นะเข้าศูนย์ถึงรู้สึกว่าระยะสุดท้ายจะเจ็ดหมื่นแต่รถตอนนี้รถคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นเก้าพันกิโลนะครับเข้าศูนย์ตั้งแต่ออกป้ายแดงมานะครับ นะผมบอกเลยว่าคุ้มสุดๆ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับ Honda Civic คันนี้ นะใครที่สนใจนะพลาดไม่ได้เลยนะ ดูนะ ไมล์แปดหมื่นเก้าพันนะครับรถสวยๆนะครับอย่าง Honda Civic เอฟ ซี คันนี้ นะขายในราคาแบบสุดประหยัดไปเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรามาถึงพี่ใหญ่คันสุดท้าย นะครับพี่ใหญ่คันสุดท้ายนะครับภาพมันอาจจะดึกดักบ้างนะเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะถือคนเดียวนะครับพี่ใหญ่คันสุดท้ายคันนี้คือ Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับเป็นรุ่นรองท็อปอีกเช่นกันนะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light นะครับคันนี้ก็เบาะไฟฟ้านะครับ Air Auto พวงมาลัย multifunction ระบบเกียร์ Paddle Shift มีให้ครบๆนะครับ คันนี้ราคาไม่ถึงล้านเลยนะ ราคาไม่ถึงล้านนะคันนี้เห็นรถไซส์ใหญ่แบบนี้นะ นะครับเราขายในราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถไมล์เก้าหมื่น นะครับ รถไมล์เก้าหมื่นสำหรับคันนี้นะครับ Honda Accord นะครับ สีเทาดำ นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นนะ รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับ ใครสนใจนะครับสำหรับคันไหนก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้นะ ผมบอกเลยว่ารถทุกคันนะครับ จัดหนักจัดเต็มเรื่องคุณภาพและบริการหลังการขายนะครับ warranty ศูนย์มีให้ครบๆนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นะพอดีพื้นที่ไม่พอไม่งั้นเอา Civic เอฟ บี อีกสองคันมาเรียงแล้วนะครับ เดี๋ยวย้ำราคาให้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวย้ำราคาให้อีกทีนึงนะครับ กันลืม นะครับ เอาคันไกลสุดก่อนเลยนะ คันไกลสุดคือ Honda Accord นะครับ หนึ่งจุดห้า Turbo อี แอล นะครับ คันนั้นราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะป้ายแดงล้านสี่นะ วันนี้เราขาย เก้าแปดเก้า นะครับ แล้วคันโลโก้ที่เป็นสีแดงนะครับ Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ตัวท็อปรถบ้านนะครับ ไม่มีแวตนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ราคา หกเก้าเก้า นะครับ ตัวท็อปของแต่งเยอะนะครับ รถบ้านป้ายแดงมือเดียว เอกสารครบ warranty ศูนย์นะครับ คันนี้นะครับ รถปี สิบเก้า เช่นกันนะครับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี สีเทาดำ ไมล์หกหมื่นสี่พัน กิโล ป้ายแดงมือเดียว นะครับ book service ครบเช่นกันนะครับ คันสีดำนะครับ คันนี้ นะ คันนี้ราคา สี่แปดเก้า นะ คันนี้ราคา สี่แปดเก้า นะครับ คันนี้คันสีดำปี สิบเก้า นะครับ เป็นตัว standard นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่น นะครับ ขายในราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ราคา สี่สี่เก้า นะครับ คันนี้ สี่แปดเก้า คันนี้นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท โคตรถูก ผมบอกเลยรถปี สิบเก้า หนึ่งจุดห้า เอส วี นะ สี่ห้าเก้า นะ ใครสนใจคันไหนก็โทรเข้ามาสอบถามผมได้เลย ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ